ดาวศุกร์นะฮะโคจรได้ตำแหน่งวินาศนะครับของดวงเมืองนะครับจนถึงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะฮะมกราคมจนถึงวันที่ สอง มิถุนาเพื่อไม่ว่าปกตินะ ดาวศุกร์เขาอยู่แต่ละที่เนี่ยเดือนเดียวนะฮะแต่รอบนี้เขาจัดโปรให้ สี่ เดือนนะครับ ฉะนั้น ถ้าดีมันจะดีไป สี่ เดือนนะฮะ ถ้าเหนื่อยเหนื่อยหรือแย่นี่ก็จะ ทนอีก สี่ เดือนนะครับ มาดูภาพรวมทั้งหมดนะฮะ ว่า มันมีเรื่องอะไรที่ดีๆ เรื่องที่ต้องระวังนะครับแต่ผมจะเน้น เรื่องการระวังเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่า ดาวศุกร์มันเข้าตำแหน่งวินาศนะฮะ ถ้ามันเข้าตำแหน่งเงินทองโอ้โหมัน เห็นภาพชัดในตำแหน่งโชคลาภ เห็นภาพชัด แต่นี้วินาศนะฮะ เราจะต้องเผชิญอะไรกันนะครับในช่วงจากนี้เป็นต้นไปนะฮะ โอเคครับมีอยู่แปดข้อนะฮะที่ต้องที่ต้องเผชิญนะครับ เรื่องแรกครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ ดาวศุกร์คือดาวเงินทองของดวงเมืองนะครับฉะนั้น ตำแหน่งวินาศมันคือปัญหาเรื่องเงินนะครับ ก็ต้องระวังหน่อยคือรายได้ นะครับไม่ค่อยสัมพันธ์กับรายจ่าย รายจ่ายมันเพิ่ม รายได้มันคงที่ ฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่า เงินเก็บเราจะน้อยลงถูกไหมครับปกติเราอาจจะมี เงินนะครับเงินเก็บส่วนหนึ่ง เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆมัน ปกติแต่ตอนนี้ ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นมานะครับ และมันก็มีเหตุให้จะเรียกว่า ค่าของต่างๆนะฮะสินค้าต่างๆที่เราใช้ ในชีวิตประจำวันหรือที่เราจะซื้อ มันเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะเราไม่ได้แบบ ใช้จ่ายอะไรที่มันเยอะเกินกว่าปกติเพียงแต่ว่า ค่าข้าวค่าของมันเพิ่มขึ้นนะครับมันก็ทำให้ ตัวเลขที่เราจะเงินเก็บมันก็ลดลงนะครับ ฉะนั้นการที่จะมีเงินเหลือ มันก็เหลือสองแบบเนาะ คือหาเพิ่มขึ้นนะครับ หรือ อาจจะรัดเข็มขัดเพิ่มขึ้นนะฮะใช้จ่ายอะไรบางอย่างลดลงนะครับ ฉะนั้นนะครับนี่คือข้อแรกนะฮะ ระวังเรื่องของปัญหาการเงินรายได้รวมถึง ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แต่รายได้คงเดิมนะครับ ทำให้เงินเก็บมันอาจจะ ถูกกระทบนั่นเองนะครับ แต่มันก็รอดปลอดภัยนะมันไม่ได้แบบเสียหายหนักหน่วง เพียงแต่ว่าเราจะ ตึงๆขึ้นนะฮะจะคิดหน้าคิดหลังคิดเยอะ ก่อนจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคนะฮะ ข้อที่สองครับอันเนี้ย ค่าใช้จ่ายนะครับ เราจะรู้สึกได้ว่ามันมีความอยากเพิ่มขึ้นนะฮะ ดาวศุกร์สัมพันธ์กับดาวราหู ราหูคือดาวแห่งความอยาก ดาวศุกร์มันดาว entertain ความสุขนะครับ มันก็อยากที่จะมีความสุขก็คือต้องการที่จะซื้อนู่นซื้อนี่ มันจะมีเหตุให้ใช้เกินตัว ใช้เงินเรียกว่า ซื้อของที่ ไม่จำเป็นเท่าไหร่นักกันนะครับ แต่มันจะมีเหตุให้ซื้อบ่อยนะฮะเหมือนกับ เราเปิด แอปนะครับเกี่ยวข้องกับการค้าขาย แล้วก็ไปเจอของที่ อาจจะลดราคานะฮะแต่ มันก็ไม่ได้จำเป็นนัก ถ้าซื้อเพิ่มโอ้โหของมาเยอะเลยนะครับ ตัวเลขแต่ละการซื้อก็จะลดลงต่อหน่วย ทำให้เราเอองั้นซื้อเยอะๆดีกว่านะครับ เผื่อจะได้กำไรนะครับเอามาตุนไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะ แต่ให้รู้ว่าที่ จับจ่ายใช้สอยนะครับมันจะมีเหตุ เรื่องของการใช้เงินนะครับบางอย่างที่ มันยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ และเราก็ไม่ได้มีเงินเหลือเงินถุงเงินถังดังนั้นบางทีลงตู้มไป เงินหายไปหวบเลยนะฮะ กะว่าใช้ยาวๆนะครับมันแล้วแต่คนแต่ว่าให้รู้ว่าโอกาสที่จะเจอของถูกใจใช่เลย เยอะขึ้น ก็กลายเป็นมีเหตุให้ต้อง ซื้อนู่นซื้อนี่อะไรบ่อยขึ้นนะครับฉะนั้น ข้อที่สองก็คือมีการใช้จ่ายเกินตัว และซื้อของที่ยังไม่จำเป็นนักบางคนก็เรียกว่า ซื้อของตามความรู้สึกนะครับซื้อของตามความอยากนะฮะ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ นี่ข้อที่สอง ข้อที่สามครับ คราวนี้ มิจฉาชีพนะฮะ โอ้โห ระบาดครับ มิจฉาชีพ จะแก๊ง คอลเซ็นเตอร์หรืออะไรก็ตามฮะมันเหมือนเป็นพวกไฮดรานะครับ คือยิ่งตัดนะครับมันยิ่งงอกนะฮะตัดจับนะฮะมันงอกปึ๊บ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 โอ้โห น่ากลัวแสดงว่า ไม่หายไปสักเท่าไหร่นะฮะ แถมมันจะมีเหตุให้เพิ่มจำนวนมากกว่าเดิมด้วยนะครับ ฉะนั้น ระวังมิจฉาชีพในทุกระบบทุกมิติทุกทางนะครับ มาได้ทั้ง การงานมาได้ทั้งโทรศัพท์มาได้ทั้ง การพบปะคนมาได้ทั้งคนยืมตังค์ มาได้ทั้งโอ้ทุกรูปแบบนะครับ มาเอาตังค์มาเอาผลประโยชน์ หรือมาเอา ทรัพย์สินเงินทองของเรานะครับ ฉะนั้นนี่คือข้อที่สาม ระวังมิจฉาชีพครับ และพวกนี้บางทีมันก็แปลกนะฮะ บางทีเขาไม่ได้แบบมาแล้วให้รู้ว่าฉันเป็นใครแต่มันมีความเนียนขึ้นเรื่อยๆในการที่จะเอาตังค์จากเรานะครับ ฉะนั้นนี่คือ ข้อสามต้องระวังครับมิจฉาชีพ กลายเป็นพวกไฮดรานะฮะคือ ตัดออกนะฮะจับได้ทีนึงโผล่มาอีกสามนะฮะไปจับอีกหนึ่งโผล่อีกสามโอ้โหเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่ ต้องระวังพิเศษนะครับ สี่เดือนนะครับอย่างนี้ไปนะฮะ จะแบบมาเยอะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ยินข่าว นู่นนี่นั่น หลอกในเคสที่ ดังๆนะครับ หรือหาวิธีนะครับหลอกลวงในทุกรูปแบบมากขึ้นยิ่งขึ้นเองนะครับ โอเคนะฮะ ข้อสี่ครับ การขายของออนไลน์นะฮะจะเติบโตมากขึ้นนะครับ ก็ดีสิฮะ มันมีดวงคนอาจจะช็อป ในเรื่องของออนไลน์นะฮะ ช็อปในรูปแบบทาง อินเทอร์เน็ตนะครับทางโซเชียลเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่จำนวนพ่อค้าแม่ขายก็เพิ่มขึ้นตามนะ ซื้อปกตินะครับคน ลูกค้าร้อยคนนะฮะแม่ค้า มีอยู่ห้าคนนะครับ ตอนนี้ลูกค้าในการช็อปออนไลน์จะเพิ่มเป็นสองร้อยคนนะฮะ แต่พ่อค้าแม่ขาย มาหลายสิบคนเลยครับคราวนี้นะฮะโอ้โหตกใจเลยนะครับ ฉะนั้น มันก็จะกลายเป็นว่าคนก็จะมองรู้สึกว่า ทำไมขายไม่ค่อยได้ขายไม่ค่อยดีแต่ถ้าเอา เงินโดยรวมมารวมกันนะเออจำนวนเยอะขึ้นนะ เพราะฉะนั้นแปลว่า คน ซื้อของออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะฮะดาวศุกร์โคจรตำแหน่งวินาศนะครับจริงๆมันมีมุมดาวของเกี่ยวข้อง เรื่องของสัญญาณหรือคลื่นอินเทอร์เน็ตนะฮะหรือก็เราก็แปลงเป็นภาษาเข้าใจก็ มาทางออนไลน์นะครับ เนี่ยจนคนซื้อเยอะขึ้นมันก็ดีนะ แต่จำนวนคนขาย มันเพิ่มขึ้นเป็นแบบคูณสองคูณสามเท่าเหมือนกันนะครับ มันจะกลายเป็นรู้สึกว่า ทำไมขายของไม่ดีแต่ว่าเจ้าเดียวเจ้าที่ มีลูกค้าประจำอยู่นะครับ จะขยายเติบโตขึ้นนะฮะเห็นไหมนี่คือจุดเด่น คือหาจุดเด่นของตัวเองก็ได้ถ้าใครที่หาจุดเด่นไม่เจอนี่ลำบาก ฉะนั้นมีจุดเด่นนะครับคนจะมาซื้อ คนจะจำได้คนจะรู้สึกดีนะครับ โอเคนะครับ ของออนไลน์ขายได้ดีขึ้นนะครับ แต่จำนวนพ่อค้าแม่ขายเพิ่มขึ้นเฉยเลย ต่อมาข้อห้าฮะปัญหา เรื่องของชีวิตคู่ด้วยความรักครับ ดาวศุกร์ก็ได้ของความรักด้วยนะฮะโคจรตำแหน่งวินาศ รอปัญหาชีวิตคู่นะครับ พยายามใช้เหตุผลนะฮะ ในการตัดสินใจทุกๆเรื่องนะครับ ห้ามคิดเอออไปเองห่อหมกไปเองห้ามคิด คิดมากนะฮะหรือคิดเยอะหรือว่าบางทีก็นู่นคิดนี่นะฮะเพราะว่า ดาวศุกร์โคจรอยู่ในตำแหน่งเนี้ย มันจะมีเหตุให้แบบคิดมากนะครับ ฉะนั้นข้อแรกคือต้องคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับพยายาม ตัดสินใจด้วยเหตุและผลต่างๆนะครับอย่าตัดสินใจด้วยความรู้สึก อย่าตัดสินใจด้วยการคิดเอง อย่าตัดสินใจด้วย อดีตนะครับมีอะไร สะสมความรู้อะไรมาเอามาใช้ฉะนั้นดูเหตุและผลวันต่อวัน แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะครับเพราะดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งวินาศเนี่ย บางทีปัญหา ความคิดมากมีนะครับ คิดฟุ้งซ่านคิดไปเองนะครับโอเคนะครับ ข้อต่อมาครับเป็นเรื่องการลงทุนเลยนะฮะต้องบอกว่าการลงทุนนะครับจะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นใคร ที่ช่วงที่ผ่านมานะครับเป็นนักลงทุนนะครับ ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ กำไรมันก็ยังได้ตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าความเสี่ยง ในการที่จะ เสียหายถูกหลอกถูกโกงนะฮะในทุกรูปแบบนะครับมีเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้น ต้องระวังการลงทุนเป็นพิเศษครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆลงทุนหรือจะคิดมากหรือว่าคิดอะไรเยอะแล้วนะครับในการลงทุนอะไรสักอย่างแต่ว่าอยากให้ละเอียดเพิ่มขึ้นหาข้อมูลหลากหลายมุมเพิ่มมากขึ้น หรือหาคนมาช่วยคิดวิเคราะห์ ต่างๆเพิ่มมากขึ้น แล้วค่อยตัดสินใจด้วยตัวเองนะฮะ ขอขอคำปรึกษานี่ไม่ใช่ว่าให้เขาขีดเส้นตามให้เราเดินนะครับเพียงแต่ให้ข้อข้อมูลให้เอา ข้อมูลของเขานะมาให้เราให้ทั้งหมดแต่เราจะมาประมวลผลของเราเองนะครับ ฉะนั้นระวังการลงทุนนะครับเป็นพิเศษในช่วงนี้มันจะมีเหตุเรื่องการลงทุนได้นะครับ แล้วก็ ข้อเจ็ดนะฮะของมีค่าสูญหายเสียหายนะครับ บางคนเป็นโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์นะฮะเอกสารสำคัญนะครับไฟล์ข้อมูลนะฮะอะไรก็ตามที่ มันเป็น ข้อมูลต่างๆนะฮะระวังหายหรือเสียหายแต่หากเล่าพังช็อตซ่อม หรือเป็นไฟล์ข้อมูลก็ลบนะครับ ข้อความนั้นไปแล้วนะครับฉะนั้นระวังเรื่องของ การสื่อสารนะครับเป็นพิเศษนะครับ นี่คือข้อแปดนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ได้เงินฟลุกๆนะฮะมีโอกาสได้เงินฟลุกๆเงินที่คาดไม่ถึง เงินที่อยู่ก็ได้มาคือดาวศุกร์โคจรมหาอุดนะครับอยู่กับราหูเนี่ย อารมณ์การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะหนักขึ้นนะครับ และที่สำคัญคือมันจะมีโอกาสได้ เงินฟลุกๆนะครับเงินพิเศษเงินที่คาดไม่ถึงเงินที่อาอยู่ก็ได้มา หรือบางทีทำอะไรนิดๆหน่อยๆได้มาเฉยเลยนะครับ หรือบางทีทำงานเต็มที่แหละแล้วก็ได้ตังค์นะครับหรือว่างานพิเศษ เพราะว่าอะไรที่นอกเหนือจากงานประจำ สร้างเป็นเงินทองได้ มีโอกาสได้รับที่คาดไม่ถึงเข้ามามันก็ทำให้เราชื่นใจนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวทั้ง แปดเรื่องนะครับ ในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายปกติ เขาย้ายแค่เดือนเดียวนะครับรอบนี้เขาอยู่ให้เราเห็นสี่เดือนนะครับ ใครที่ใช้ประโยชน์ในสิ่งนี้ได้คุณก็ดีไปสี่เดือนเลย แต่ถ้าใครที่ฝืนกับธรรมชาติหรือว่าทำไม่ได้ตามนี้นะครับในบางเรื่อง โอ้โหมันจะเหนื่อยมากกว่าปกตินะครับ โอเคนะครับขอให้โชคดีครับ ดาวศุกร์ย้ายรอบนี้มีดีหลายเรื่องอยู่ครับ โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ